ดุอาบทนี้เป็นดุอาที่มีความสำคัญอย่างมากซึ่งเป็นดุอาที่ขอให้เรามีชีวิตที่ดีในโลกนี้และก็โลกหน้าซึ่งดุอาบทนี้นะครับรายงานจากท่านอานัสบินมาลิกบอกว่า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จะขอดุอาบทนี้ นั่นหมายถึงว่าท่านนบีนั้นชอบที่จะขอดุอาบทนี้อย่างมากมายนะครับซึ่งเป็นดุอาที่มีความสำคัญในการรวบรวมความดีทั้งโลกนี้และก็โลกหน้า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะ วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะ วะกีนาอาซาบันนารนะครับความหมายก็คือโอ้ผู้อภิบาลของเรา ได้โปรดประทานความดีงามแก่เราในโลกนี้และได้ประทานความดีงามแก่เราในโลกหน้า ได้โปรด ปกป้องพวกเรา ให้พ้นจากการลงโทษของไฟนรกด้วยเถิดนะครับเป็นขอเป็นการขอความดี ให้มีความดีชีวิตที่ดีนะความดีทุกอย่างด้านสุขภาพการเงินริสกีครอบครัว ในโลกนี้และก็ในโลกหน้าก็คือได้รับความเมตตาจากอัลลอฮฺตะอาลานะครับได้รับสวนสวรรค์จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและสิ่งสำคัญก็คือขอให้พระองค์นั้นปกป้องเราให้พ้นจากการลงโทษของไฟนรกในวันกิยามะฮ์ด้วยเถิดนะครับเป็นดุอาที่มีความสำคัญอย่างมากขอให้เราพยายามที่จะขอให้เราได้ปฏิบัติตามแบบฉบับของท่านนบีในสิ่งที่ท่านนบีได้สอนเอาไว้เกี่ยวกับการขอดุอาต่ออัลลอฮ์